ร้านที่เลิศที่สุดในอุดรทุกคนนี่นะครับก็คือแบบว่าใครมาอุดรนะครับก็แวะมาได้นะครับแล้วก็จะมาเจอแบบอ้าวอุ้ยสวัสดีครับพี่ <laughs> อันนี้ร้านอยู่ที่แถวไหนครับเนี่ยยั่วๆเลยครับตัวไหนดีเนาะเอาตัวที่พี่ชอบก็ได้ครับนี่ถ้าเกิดผมใส่ผมจะโอเคไหมพี่มีห้องรองด้วยเหรอครับพี่
มีเตียงรองไม่ใช่ห้องรองเป็นเตียงรอง
มีเตียงรอง เดี๋ยวผมขอลองอันนี้นะครับ
ดูดิ เห็นป่ะ
สีดำหรือว่าสีขาวดีกว่ากันพี่ นี่ครับอันนี้คืออยู่ข้างในซาวน่าในอุดรแล้วนะครับ อันนี้ที่บอกว่าอุดรมีกระบองแข็งๆไหมครับ
เลขมงคลคนนี้เขาห้าสิบแปดหกสิบ
น่ารักจัง พี่แล้วตอนแรกเพื่อนผมบอกว่าให้มาเอาดอที่หนองประจักษ์นี่เรื่องจริงปะ อุดรนะครับกรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะอารยธรรมห้าพันปีธานีพระมีขีธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงแรงศรัทธาศรีสุโธปทุมมาคำชะโนดทารานี่คือคำขวัญของเมืองอุดรนะครับอันนี้คือเป็นการมาแบบครั้งแรกๆเลยมั้งที่มาภาคอีสานนะคือแบบไม่เคยมาเลยนะทุกคนซึ่งแบบอยากมามานานมากคือแบบพูดกับเพื่อนแบบเป็นปีแล้วว่าอยากมามากอยากเก็บให้หมดเลยนะครับแบบว่าขอนกายเอ้ยไม่ใช่ขอนแก่นมหาสารคามอุดรหนองคายส่วนวันนี้ก็มาถึงอุดรแล้วครับแล้วทริปนี้นะก็คือเป็นการ solo trip อุดรแบบคนเดียวอีกแล้วนะแล้วรู้ป่าวว่าตอนที่แรกที่มาที่อุดรคือมาที่ไหนนะครับจอบบอกเพื่อนว่าเอออยากมาตรงที่ที่แบบเขาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ถอดเสื้อวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมที่ไหนมันก็บอกว่าให้มาที่หนองประจักษ์เพราะหนองประจักษ์เนี่ยคือตอนนี้จ๊อบอยู่ที่หนองประจักษ์แล้วนะครับหนองประจักษ์เนี่ยเหมือนกับเป็นบึงกว้างๆนะคนเป็นหนองกว้างๆแล้วคนก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันคือแบบอยากหาผู้ชายถอดเสื้อมาวิ่งมากเลยแต่ว่ามาเดินอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับแบบไม่ค่อยเจอผู้ชายถอดเสื้อนะไม่รู้ว่าเขาไปถอดกันที่ไหน แต่ตลกมากคือสิ่งที่กูอยากไปร้านแรกที่มาที่นี่นะคืออยากไปร้านนวดมากแต่ว่าหาร้านนวดเกย์อุดรไม่ได้เลยเพื่อนแม่งไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหนเพื่อนบอกว่ามีแต่ที่ขอนแก่นไม่รู้ว่ากักหรือว่าพูดจริงแต่ว่านะครับที่อุดรมีซาวน่าอยู่ที่หนึ่งทุกคนเขาเรียกว่าเป็นแบบซาวน่าอันดับหนึ่งในภาคอีสานเลยนะไม่รู้ใช่หรือเปล่ากูก็พูดไปก่อน <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปที่นี่คือจริงๆนะอยากได้แบบผู้ชายอุดรพาเที่ยวอ่ะแบบว่าซ้อนมอไซค์ขับรถเที่ยวกันแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเป็น feel แบบ mood mood แบบ feel แฟนนึกออกปะแต่ไม่มีผู้ชายคนไหนทักมาเลยอ่ะมึงนี่ขนาดมาภาคอีสานแล้วนะยังไม่มีผู้ชายคนไหนทักมาเลยกูแบบอ้าวแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีใครเราก็โบก Grab เที่ยวคนเดียวได้นะครับเดี๋ยวทริปนี้นะทุกคนเราจะมาที่อุดรก่อนนะครับแล้วก็จะไปเที่ยวลาวด้วยไปแวะเวียงจันทร์ก่อนทีนี้พอเวียงจันทร์เสร็จจ๊อบไปคิดอยู่นะว่าอยากจะขึ้นไปวังเวียงไปหลวงพระบางดีหรือว่าจะไปแบบขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดไปที่ไหนดีวะเอางี้เดี๋ยวค่อยดู feel เดี๋ยวนี้เราไปเริ่มต้นที่ซาวน่าอุดรก่อนนะครับ มึงคนอื่นคือคงไปแบบคำชะโนดกันกูไม่เห็นได้ไปเลยทุกคนครับถ้าเกิดดูมาถึงตรงนี้นะยังไงช่วยกด subscribe หน่อยครับลูกค้าจะได้เข้าทริปเนี้ยมาด้วยเงินตัวเองด้วยนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่มีลูกค้าคือมาเที่ยวด้วยเงินตัวเองทั้งหมดเลยอะซึ่งจ๊อบอยากจะให้สิ่งที่เราชอบมันทำงานทำเงินได้นะยังไงฝากกดติดตามที่ช่อง Saran in Taiwan ตรงนี้หน่อยนะครับเริ่มไม่ใช่ Saran in Taiwan แล้วอะอยากเป็นสลัน in everywhere ตอนนี้ก็คือเรามาดูผู้ชายวิ่งออกกำลังกายนะครับเดินเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ววะกูเดินคนเดียวแล้วแบบพอบอกทุกคนว่ามาอุดรใช่ป่ะมีแต่คนแบบว่าคนอุดรอะแข็งแบบแข็งเป็นบักอะไรเงี้ยยังหาไม่เจอเลยอะยังไม่ได้เลยสักคนนี้นี่มันจะหมดวันแล้ว โอ้ยเซนเซอร์ตรงนี้ออกด้วยนะ บังเอิญบังเอิญเจอพี่คนหนึ่งนะครับเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าเออมาเที่ยวอุดรเหรอเออพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโจครับ
พี่โจครับผมเรียกพี่โจนะ
ได้ได้ได้
พี่โจครับแบบอยากอยากรู้มากจริงว่าอุดรเนี่ยเขามีที่เที่ยวแบบเก๋ๆเก๋ๆพี่พี่เก๋ๆเขาอยู่ที่ไหนกันในอุดรปกติแล้วครับ
จะเอาสไตล์ไหนอะคือถ้าแบบว่าเก๋ๆเลยเหรอก็แบบอันนี้ในสวนเนี่ยก็มี
มันมี มันมี <laughs> มันมีแบบว่ามันมีแบบว่าดังแค่ไหนเอาเอาเอาแบบใสๆก่อน feel แบบวัยรุ่นกินเบียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยบาร์น้ำเชี่ยวเอกมัยแล้วก็ดูซิปอะไรประมาณเนี้ย
โอเค อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติว่าดึกๆเขาไปผับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปร้าน
ไปลิซึมกับอ่ามาคือมาเนี่ยจะไปประมาณแบบเด็กวัยรุ่นเลย
อ๋อแล้วสมมติ
ได้ได้
<laughs> เอาอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่พี่เขาเพิ่งเล่าให้ฟังอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเขาบอกว่าร้านนวดที่เนี่ยมันจะแบบว่าเอาพูดดังปะ <laughs> คือร้านนวดที่เนี่ยจะเป็นร้านนวดที่แบบว่าอยู่ในแอปส้ม
ใช่ใช่ใช่มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะเขาพี่ก็เปิดเจอประมาณหนึ่งอ่ะนะแล้วแบบเขาแบบว่าเขาจะขึ้นเลยว่า
แต่คือเขาเขาจะเขาจะอยู่ในแอปส้มเหรอครับ
อยู่ในแอปส้มเลยเราเราให้
เขาจะส่ง
add ไลน์เข้าไปทีนึง
พี่แล้วตอนแรกเพื่อนผมบอกว่าให้มาเอาดอที่หนองประจักษ์นี่เรื่องจริงปะ
มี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 อยู่ข้างในข้างในมี
อยู่ข้างในเหรอแสดงว่ายังเดินไปไม่ถึงเหรอครับ
ไม่ไม่อยู่ข้างในไม่ไม่ได้ไปใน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 เวิร์กนั่นคือเกาะเออ
เอาเหรอ ได้โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเอาดอกันในหนองประจักษ์ก่อน <laughs> วิเสื้อขาวน่ารักจังเพราะอุดรน่ารักจังเลย
มี
น่ารักจัง มากเลย
แล้วเคยทำอะไรที่ลาวครับ
พี่ครับคือแบบว่าผมมาอุดรแล้วแบบยังไม่ถึงอุดรเลยพี่ช่วยแบบว่าพาให้แบบถึงอุดรถึงฝันสักทีได้ไหม
ไปเดี๋ยวพาไปเลย
เลขมงคล
เลขมงคลคนนี้เขาห้าสิบแปดหกสิบประมาณเนี้ยประมาณนั้นแหละ
ได้
รู้จักไส้กรอกอีสานไหม
ได้เขาบอกว่าจักรวาลถามว่าสรัน can you do this ได้แล้วพี่วัยรุ่นอุดรพาเที่ยวเป็นแบบว่าโอ้ยขอบคุณครับ ผมนั่งได้แล้วพี่แป๊บนึงนะครับโอเคได้ผมถือให้เราจะไปเที่ยวอุดรกัน อุดร love อุดร love อันนี้คือไม่รู้ว่าพี่เขาจะพาไปที่ไหนนะครับแต่ว่าบอกว่าขอให้ถึงอุดรสักทีนึงเถอะอุดรมีกระบองแข็งๆไหมครับ
ฮะอันนี้แข็งมาก แข็งมากแข็งตีหัวแตกเลยอะ
อันนี้ที่บอกว่าอยู่ในมือถือนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าแบบตัวตัวเขาจะใช้กันอยู่ในแอปพลิเคชันใน ไลน์ อะไรเงี้ยหาจากแอปออนเน็ต อุดรเลิศมากแล้วแบบเขาบอกอะไรนะอันเก้านิ้ว
งานเข้าแล้วงาน
งานเก้านิ้วอุ้ยอุดรที่เขาบอกว่ามันแบบแข็งเป็นปึกๆนี่มันมีจริงเหรอพี่โจ
ก้อนหินเลยแล้ว
ว้าย
คือถ้าแบบหัวแตกมาคือโรงพยาบาลไม่หมดหัวแตก
อยากจะรู้นะว่าปากแตกมีจริงไหม อีกอย่างหนึ่งที่แบบพอมาอุดรแล้วเพิ่งรู้นะทุกคนก็คือ ถ้าเกิดใครเคยแบบดูทวิตเตอร์มาแบบนานมาแล้วสมัยแบบกี่ปีแล้วว่าสิบกว่าปีอะไม่รู้ว่าพูดชื่อได้ไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพูดชื่อย่อเขาชื่อย่อว่าพอดออดอเออซึ่งแบบตามเขามาตั้งแต่แบบมปลายแล้วอะแล้วเมื่อกี้ในจ็อบไลฟ์ใน Facebook ใช่ไหมแล้วก็มีพี่คนนึงเขาบอกว่าเออให้ไปร้านพี่พอดอ
พี่คนเดิม
<laughs> พี่คนเดิมก็บอกให้ไปร้านพี่พอดอสิแล้วเขาบอกว่าฉ่ำมากในคลิปตั้งแต่กูตอนอยู่มปลายอะตอนนี้กูเรียนจบแล้วอะแล้วคือแบบเขาว่าเปิดร้านกางเกงในอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยก็คือร้านสีม่วงๆอันนั้นแล้วแบบว่าอยากมาดูเอออยากมาเจอเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า จะถ่ายเขาได้หรือเปล่านะไม่รู้ขอถ่ายได้หรือเปล่าแต่ว่าขอเข้าไปเดินเล่นขอเข้าไปดูอะไรเงี้ย เนี่ยจริงๆอยากมาช่วยโปรโมทร้านเขาบ้างเลยนะนี่เลย
ก็ลองถามดูก่อนก็ได้
อันนี้คือขอพี่เขาถ่ายแล้วนะครับอันนี้เราอยู่ในร้าน ที่เลิศที่สุดในอุดรเป็นร้านอันดับหนึ่งทุกคนนี่นะครับก็คือแบบว่าใครมาอุดรนะครับก็แวะมาได้นะครับแล้วก็จะมาเจอแบบอ้าวอุ้ยสวัสดีครับพี่ <laughs> อันนี้ร้านอยู่ที่แถวไหนครับเนี่ยมีตัวไหนแนะนำให้ผมเป็นพิเศษไหมครับสมมติผมจะใส่อะไรเงี้ย
ชอบแนวไหนบ้าง
ผมเหรอเอาแบบว่า ไม่เว้าแวมมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใส่แล้วแบบดูแบบ
ซีทูไหมล่ะ
ยั่วๆอะไรเงี้ย
ซีทูไปเลยป่ะ
<laughs> มีแบบตัวไหนแนะนำไหมพี่ยั่วๆเลยครับตัวไหนดีเนาะเอาตัวที่พี่ชอบก็ได้ครับ
เฮ้ยพี่ชอบเหรอ
เอาตัวที่พี่ชอบเป็นพิเศษ
อ่ะพี่ชอบมันชอบตรงนี้
โอ้
ไปไปลองลองสิมันมีห้องลอง
แอบ แอบอยากใส่เหมือนกันเนี่ยนี่ถ้าเกิดผมใส่ผมจะโอเคไหมพี่พี่ว่าไงมันจะเข้ากับผมไหม
น่าจะสวยครับ
น่าจะสวยเนาะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูมีห้องลองด้วยเหรอครับพี่เดี๋ยวผมขอลองอันนี้นะครับ
ดูดิ เห็นเปล่า
โอเคไหมพี่ <laughs> หมายถึงโดยรวม
เอาเหรอเอาเหรอ
โดยรวมแล้วยืนข้างๆพี่ได้ไหมครับ
อ่ะถ่ายแค่ด้านล่างช่วงล่าง ย่อลงเหมือนเดิมนะ
คือแบบขอโทษจริงๆนะครับที่แบบคลิปมันต้องตัดบางส่วนออกไปเพราะว่าจอพยายามอัพประมาณแบบสองสามรอบแล้วอะเราก็ยังไม่โดนผ่านอีกคือแบบคือกลัวมากจริงๆคือกลัวแบบเพจโดนปลิวมากจริงก็คือลงเท่าที่ลงได้นะครับส่วนอันที่แบบไม่ได้ลงในเนี้ยก็เอาไปลงที่อื่นเอาแทนคือแบบพูดตรงๆคือกลัวเพจปลิวมากเลยเว้ยแต่คือแบบอยากให้ดูก็อยากให้ดูเพราะว่าคลิปตอน part พี่ภูดินคือแบบว่าเสียวมากอะโอ้อันนี้คือแบบว่าดีใจมากเลยอะคือพี่ภูดินคือเป็นคนที่กูตามมาตั้งแต่ตอนกูแบบว่าเรียนอยู่มัธยมจริงนะเว้ยแล้วคือกูตามเขามานานมากแล้วกูไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอร้านพี่ภูดินถ้าเกิดใครที่มาที่อุดรนะครับก็แวะไปหาร้านพี่เขาได้นะพี่เขาน่ารักมากเลยแต่พี่เขาบอกว่าขออย่างเดียวขอถ่ายถ่ายแค่แบบครึ่งครึ่งหัวพอเพราะว่าปกติเวลาใน Twitter อ่ะเขาเอ้ยลืมไปเลยว่าบอกชื่อย่อเขาไปว่าชื่อพอดอ <laughs> พูดชื่อเต็มไปแล้วเวลาเขาถ่ายคอนเทนต์อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าปิดแค่ครึ่งคออะไรเงี้ยเออแต่ว่าเออว่างๆก็แวะมาอุดหนุนพี่เขานะครับเอาจริงก็แอบเป็นแบบว่าการ fulfill complete ความฝันในวัยเด็กเหมือนกันนะตลกอ่ะคืออุดรทำถึงมากแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ที่ outdoor กันในจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นแบบว่าหนึ่งในสองส่วนที่เขาบอกว่าจะมา outdoor มือคือแบบรู้สึกว่ามาอุดรยังไม่ถึงวันเลยแต่ว่า insight มากๆกับอุดรเลิศ
มองไม่เห็นใช่ไหม
ตอนนี้นะครับอยู่ในอยู่ในสวน outdoor ที่จังหวัดหนึ่งนะครับไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะครับแล้วก็ไม่บอกว่าโซนไหนด้วยแต่ถ้าเกิดทุกคนเห็นรูปเนี่ยจะรู้กันหมดว่าอยู่ที่ไหนนะแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ชื่อก็จะทักมาถาม ดี เอ็ม หลังไมค์นะก็คือทางที่เนี่ยน่ากลัวมากมือน่ากลัวมากแต่ว่าเป็นสวนใหญ่มากคือมันพิเศษมันไม่ใช่สวนธรรมดาคือมันเป็นสวนที่แบบมีเกาะกลางอะนึกออกปะพอมีเกาะกลางมันก็จะ private มากกว่าปกติเพราะคนจะต้องข้ามเกาะมาเพื่อจะ outdoor กันแล้วก็ทางเดินเมื่อกี้กูเกือบตกมีคนเดินมาแล้วไปก่อนนะบ๊ายบาย พี่เขาเล่าให้ฟังว่าที่นี่นะครับก็จะมีแบบว่าคนที่แบบแบบมาดูตัวกันมาเดินกันแล้วก็ดึงเชิงกันแล้วก็ไปเอาที่อื่นหรือว่าบางคนก็แบบนัดจากที่อื่นกันมาแล้วก็มาที่นี่แล้วก็มีคนแบบมาหมู่กันที่นี่อุดรเลิศมากทำถึงว่าเฮียเฮีย
ลงลงตกลง
เกือบตกอ่ะโอ้โห เกือบแล้วเกือบได้คอนเทนต์ตกแล้วเฮียมาก
ก็กับ นี่ ไม่ใช่อันนี้บ้านเพื่อน
อ๋อนี่
คือซาวน่าคืออันนี้นี่
ตอนนี้ถึงที่ซาวน่าที่อุดรแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปในซาวน่านะครับเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดข้างในเป็นไงเดี๋ยวออกมารีวิวนะครับที่นี่ชื่อว่า ยู ดี ซาวน่า อันนี้คืออยู่ข้างในแล้วนะครับทุกคนก็คือจะเป็นแบบนี้นี่นี่ นี่ครับอันนี้คืออยู่ข้างในซาวน่าในอุดรแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวออกมารีวิวให้ดูว่าเป็นไงบ้างอันนี้คือบรรยากาศข้างในนะครับนี่ก็จะแบบว่าล็อกเกอร์เก็บของแล้วก็เป็นโซนแบบว่านั่งพักนะครับ แล้วคือเมื่อกี้นี่คือจ๊อบเข้าไปข้างในมาแล้วเดี๋ยวออกไปรีวิวข้างนอกให้นะครับว่าเป็นไงบ้างแต่ว่าให้ดูบรรยากาศข้างในซาวน่าในอุดรนะครับตึ๊ดอันนี้ออกมาแล้วนะครับคือข้างในก็จะเป็นแบบว่าซาวน่าของตึกสองคูหานะครับก็คือพี่คนนี้เขาบริหารเองเฮ้ยทุกคนคือตลกมากคือแบบคือเราก็เข้าไปแบบว่าแบบจ่ายเงินปกติใช่ไหมแล้วก็เข้าไปในเงี้ยแล้วเหมือนพี่เขาจำได้แล้วคือข้างในอ่ะด้วยความที่วันที่จ๊อบมามันเป็นแบบวันธรรมดาแล้วก็เป็นเวลาที่แบบว่าคนเขาไม่มากันนะก็คือดีแล้วเพราะว่าจะได้แบบว่าเดินดูข้างในแบบสบายใจใช่ปะห้องซาวน่ามีห้องมืดมีแบบเขาวงกตมีห้องอาบน้ำแล้วก็มีห้องน้ำอะไรเงี้ยคือครบแล้วคือทุกอย่างสะอาดมากคือพี่เขาอ่ะก็พาขึ้นมาเดินดูแล้วเขาก็กลัวว่าคนน้อยแล้วจะแบบว่าไม่สนุกหรือเปล่าแต่คือแบบว่าบอกเขาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาใหม่ <laughs> คือคือไม่ใช่ก็บอกพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมมาใหม่วันศุกร์เสาร์พี่ก็บอกว่าโอเคมาเลยที่นี่นะครับนอกจากคนไทยที่มาเที่ยวเนี่ยคือด้วยความที่อุดรเนี่ยมันจะเป็นเมืองแบบว่าประชากรเกย์เนี่ยเขาไม่ได้เยอะเท่าแบบเหมือนกรุงเทพเกย์อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็จะมีเกย์ที่ลาวมาด้วยนะแบบว่าแบบอาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาจะมาแวะเที่ยวแล้วก็มานอนโรงแรมแล้วก็มาซาวน่าที่เนี่ยเพราะที่อุดรเนี่ยมีซาวน่าที่อยู่แค่ที่เดียวใครที่ถ้าเกิดแบบว่าอยากลองมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอจ๊อบมาวันศุกร์เสาร์ก่อนแล้วเดี๋ยวบอกว่าเป็นยังไงนะครับแต่คิดว่าน่าจะโอเคเพราะว่าอยากอยากลองคนอุดรแล้วก็อยากลองคนลาวคนขอนแก่นคนหนองคายคนรอบๆอ่ะ เอาไปว่าเดี๋ยวมาใหม่นะครับอ๋อลืมบอกครับว่าค่าเข้าแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
ตามทำก็ ในบ้านหรือเปล่า
ตอนนี้คืออยู่กับพี่ที่เขาพามาเที่ยวนะครับเขาพามาทุกที่เลย
จะบอกพี่โจก็ได้พี่โจ
พี่โจพี่โจพามาทุกที่เลยไปทั้งอะไรก็ไม่รู้ซาวน่าทั้งสวน outdoor ตอนนี้มาอยู่ปั๊มน้ำมันที่ outdoor กันนะครับอุ้ย อุ้ยพูดเล่นนะทุกคนมันเป็นเรื่องแต่งเฉยๆแค่ปวดฉี่เราแวะเข้ามาแต่ข้างในอ่ะเดี๋ยวประมาณสี่ทุ่มเขาปิดไฟเดี๋ยวมาใหม่ มึงทุกคนมีเรื่องเหี้ยมากเลยอ่ะคือจอบอยู่ไกลมากใช่ป่ะตรงแถวเซ็นทรัลอุดรใช่ป่ะแล้วก็แบบนัดเม็ดในแอปส้มอ่ะแล้วก็นัดมาหาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแบบคือเราไม่ได้นัดคนบ่อยเว้ยคือเราก็ดูแล้วแบบว่าแบบว่าใครที่เขาตอบเร็วแล้วก็ส่งรูปมาแล้วก็แบบว่าเป็นสเปคที่ชอบใช่ไหมก็คือเลือกแล้วอ่ะแล้วคือเลือกคนนี้มาแล้วอ่ะแล้วพอมาถึงอ่ะเขาบอกว่าเออเดี๋ยวน้องนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวพี่ออกไปรับแต่ก็บอกโอเคไม่เป็นไรหรอกนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปข้างในหมู่บ้านเลยก็ได้เพราะว่าแบบมันมี location อยู่แล้วไงนี่หมู่บ้านนี้เหี้ยมากแล้วพอกูนั่งเข้าไปใช่ปะนางก็บอกว่าเออเดี๋ยวเข้ามาตรงที่อยู่ตรงนี้ได้เลยพอเข้าไปถึงนางก็บอกว่าไม่ใช่ซอยนั้นให้มาที่หนึ่งห้าหกแล้วพอไปถึงใช่ไหมพอไปยืนรอหน้าบ้านแล้วอะแล้วคือเดินไปไกลมากเลยนะเดินไกลมากพอไปถึงหน้าบ้านแล้วอะมึงบ้านนางคือบ้านร้างบ้านที่ไม่มีคนแล้วคือยามก็เดินมายามก็ขับจักรยานมาถามสองคนว่ามาหาใครครับกูบอกว่าบอกเต็มที่เลยบอกว่ามาหนึ่งห้าหกเนี่ยเพื่อแต่กูจะบอกว่ามันนัดเม็ดก็ไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเกิดบอกมานัดเม็ดมันจะน่าเกลียดแล้วพอบอกว่ามาหนึ่งห้าหกเนี่ยนางก็บ้านนี้ไม่มีคนนะพี่ผมขับจักรยานมาดูหลายวันแล้วก็ไม่เคยมีคนเลยแถมประตูบ้านก็ล็อกอยู่ด้วยเอาละกูก็เหี้ยอะไรวะหรือว่ากูมาถูกบ้านปะเนี่ยแล้วพอเนี่ยพอจะเข้าไปดูในแอปอีกรอบนึงใช่ไหมครับในแอปส้มอ่ะมึงผู้ชายอุดรบล็อกกูไปแล้วบล็อกกูไปเลยแล้วคือตอนนี้คือกูใจหายมากแล้วคือแบบคือจะเป็นลมคือนั่งมอเตอร์ไซค์มาไกลมาก กูไม่คิดว่าคนอุดรจะทำกันกันได้ขนาดนี้ ทุกคนอันนี้คือแบบว่าร้อนมากรู้สึกว่า อ๋ออยากเป็นลมทำไมชีวิตกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วย อุดรน่ารักมาตลอดเดี๋ยวขอเข้าไปพักใจตากแอร์ในบิ๊กซีก่อนนะไม่คิดว่าจะเจออะไรอย่างงี้ที่อุดรน้อยพี่แม่อันนี้มันเป็นคลิปที่หนูอยากจะมาถามว่าวันล่าสุดที่หนูกลับก่อนแล้วพี่แม็กกับอีตั้มไปหนองประจักษ์กันมาเป็นยังไงบ้าง นะเล่าเรื่องอีตั้มดีกว่า
อ๋อตามใช่ปะพี่อะปวดปวดฉี่แล้วพี่ก็ไปเข้าห้องน้ำพี่ก็เลยเห็นพฤติกรรมอุ้ยไม่เอาดีกว่าไม่กล้าเล่าอีเหี้ยเออ
อย่าหาว่าเล่าอย่าหาว่าเล่าอย่าหาว่าเล่าอีตั้มมาทำไมนะ
อีตั้มเขาก็ไป
มันมาเล่าให้หนูฟังเอาจริงๆมาเล่าให้หนูฟังว่ากลางถนน
ใช่
ถนนอย่างเงี้ยถนนที่เขาวิ่งกันเหรอพี่แม็ก
ใช่ ใช่ใช่กลางเลย
แล้วมันสามารถทำตรงนั้นได้จริงเหรอ
ทำได้เพราะว่ามันมันมันมืดแล้วไงมันไม่ค่อยมีคนมาวิ่งแล้วมันก็เลย
แล้วมันมีคนทำจริงๆปะ
มี
ท่าไหน
หลายท่า
อีตั้มหนองประจักษ์เลิศไหม
ไม่รู้
โอ้ยแล้วแล้ว
ไม่เคย
มีคนที่หนองประจักษ์เขาเป็น เอฟ ซี แล้วเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้ได้เจอตั้มที่หนองประจักษ์ด้วย
ไปเดินเป็นเพื่อนแก่ มึงไปนั่งพากูไปนั่งหน้าห้องน้ำ
โอ้ยอะไรอ่ะ
แต่ว่าคนที่ทักมาคือคนที่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ก็ก็ตอนแรกว่าง
เล่าให้ฟังหน่อยข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้าง
โอ้
อุ้ยน่ารักจัง
แล้วเขานั่งกินซุกี้อยู่
เหรอไม่เห็นอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เขานั่งกินสุกี้อยู่
เอาเหรอไม่เห็นหนองประจักษ์มีอะไรบ้างข้างใน
เป็นลานกว้างๆลานกว้างๆแล้วก็มีห้องน้ำหลายที่หลายมุม
แล้วคนเขาทำอะไรกันที่หนองประจักษ์
ไม่กูเป็นรอแก่นทำอะไรก็
คนอื่นเขาทำอะไรกัน
ไม่ทำค่ะพักเนาะ
คนอื่นเขาทำอะไรกันที่หนองประจักษ์
หยอก
เราได้เลยอ่ะ
ชักว่ามีไหม
ไม่รู้แต่เรดยุทธมีแน่
ริมถนนเหรอ
ข้างทางหลังผู้ไม้เพราะกูบอกกูกับอีแก่แบบว่าแม่มาป่วน ก็คือระหว่างรอเครื่องบินระหว่างรอไฟกลับกรุงเทพมันว่างใช่ไหมกูก็เดินป่วนเลยที่ไหนแอบทำกันกูเดินเข้าไปดูอย่างนี้เลยวงแตกบอล
ตอนดึกอะคืออีตั้มโทรมาบอกว่าหนองประจักษ์สิบ
กูป่วนหมดถ้ากูไม่ได้คนหนึ่งก็ต้องไม่ได้จำไว้นะ
แต่อีตั้มได้ เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าค่าตาเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าค่าตาเลยนะพี่สาว
ไม่ออกงดออกสื่อ
ทำไมคะมีแฟนนอกวงการเหรอ
มีแฟนนอกวงการอยู่
หรอนอกวงการไหน
วงการไหน